นี่ครับพี่น้อง ปลาหมอใสงามอยู่ครับ เก็บก่อนครับ เบื้องหลังนี่แต่ละครับพี่น้อง ดึงขั้นโกงเลยครับ ปูนครับ เบื้องหลังนี่เห็นดึงหน่อยๆครับพี่น้อง ปูนครับ ปลาคอใส่หน่อยครับ นี่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดใหม่ทุ่งนาอีกครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกแห้งครับ ก็เลยได้มาใส่ค่ำอีกคือเก่าครับพี่น้อง เบ็ดก็หาสิบกว่าหลังอยู่ครับ ยื้อหวกครับ ถ้าหลุนกันเบิ่งครับมื้อนี้ครับพี่น้อง สิมาให้บ่ครับ ผมก็ย้ายเบ็ดไว้เบิดแล้วครับ เสียบไว้เป็นแถวเป็นหมายไว้เบิดแล้วพี่น้องยังแต่เสียบเหยื่อครับ ป้าครับ ลงมือก่อนครับ มืดแห้งแล้วพี่น้องครับ ไม้ก็เป็นไม้ติดบ้านนะครับพี่น้อง พูนครับหมู่บ้านครับ หากินไก่บ้านครับมื้อนี้ครับ บ่ได้หากินหลายมือแห้งพี่น้อง ฝนตกซุมื้อโลดครับ บ่ได้ลงคลิปโดนครับ ผมก็ใส่ทั้งสองฝั่งละครับ ใส่เป็นคู่เป็นคู่ไปเลยครับพี่น้อง หมายก็คืออยู่ครับหมายก็งามอยู่ แต่ว่าปลาสิหลายอยู่บ่ครับพี่น้อง คลิปก่อนได้ปลา ห้าตัวหรือสี่ตัวนี่แหละครับจำบ่ได้เลยครับ มาเบิ่งมือนี่จังไดครับ มื้อนี้ก็สิยามกลางคืนอยู่ครับ ยามจักรอบหนึ่งครับพี่น้อง น้ำก็ใสแห้งครับ เป็นถ้ามีปลาบ่ ผมก็ใส่ให้เบิ่งซ้ำนี่เนาะครับ ถ้ารอบยามเลยครับพี่น้อง กำลังได้หลังที่สี่ครับนี่ครับ หอดหลังสุดท้ายแล้วครับ เวลาก็ประมาณทุ่มสามสิบนี่แหละครับพี่น้อง ก็พูดแล้วครับถ้าสองทุ่มกว่าแล้วพูดแล้วครับ จังสิมายามเนาะครับ ไปครับเมื่อก่อนครับ ไปครับ ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับ ว่าสิมายามสองทุ่ม ปลาไปสามทุ่มกว่าเลยครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับหอดหลังแหลกเลยครับพี่น้อง เหยื่อยังเป็นอยู่ครับพี่น้องครับ คือยังเป็นอยู่นะบางหัน ครับ ยังเป็นอยู่ครับ ฟังทางนี้จังไดครับ เหยื่อก็ยังเป็นคือกันครับ หลังที่สาม เหยื่อก็ยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง นี่หลังที่สี่ฝั่งทางนี้ครับ เหยื่อยังเป็นอยู่ครับพูนครับ โอ้ยสิมานให้บ่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ นี่ครับอีกหลังนึงครับ พูนครับเหยื่อก็ยังเป็นอยู่ครับ อีกหลังหนึ่ง เหยื่อก็ยังคือเก่าอยู่ครับ โอ้ บ่มีปลาบ่ครับพี่น้อง สิบกว่าหลังครับ จังเห็นปลากินเบ็ดครับพี่น้อง ปลาตัวเล็กเต็มเลยครับ เป็นปลาหมอครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาหมอใสงามอยู่ครับ เก็บก่อนครับ ฝาก็ห่องแห้งครับพี่น้อง คืนนี้จังใดฝนก็ตกอีอยู่พี่น้อง ผมก็ย่านแต่ฝนตกปลาบ่กินเบ็ดนี่แหละครับ ผมว่าได้ยินคือจังเสียงปลากินเบ็ดครับพี่น้อง เสียงปลาสวบครับ จักแมนหรือบ่แมนบ่ครับนี่ พูนครับได้ยินทางหน้าพูนแล้วครับ หลังนี้ก็คือเก่าครับ หลังนี้ก็คือเก่าครับเหยื่อยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง แมนบ่ล่ะ ได้ยินแถวนี้แหละครับพี่น้อง นี่ก็มีหลังนี่แล้วครับ เอ้ย บ่แมนเลยครับ พูดครับ เหยื่อยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง บ่แมนนะครับพี่น้อง <laughs> อุตส่าห์ดีใจเบิดครับว่าแต่ปลากินเบ็ดครับ หลังนี้เหยื่อเบิดครับเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับพี่น้อง มาหลังนี้มีผลงานครับ อุ้ย ใส่น้อยแห้งครับพี่น้อง บางทีละครับ <laughs> ปลาใหม่ครับ เก็บแล้วครับพี่น้อง อย่ามาหอดหลังสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับพี่น้อง ปลาคอใส่ปนอีกแล้วครับ พูนหลุดไปอีกแล้วครับ <laughs> ก็สรุปว่าได้ปลาเค็งตัวเดียวแล้วครับพี่น้อง ปลาคอสองตัวใส่หน่อยแห้งครับ ก็หลุดครับ ก็ถือว่าปล่อยเพิ่นไปซะครับ ให้เพิ่นใหญ่ก่อนครับ ปลาครับพี่น้อง ประมาณแล้วครับ ก็ผลแล้วครับ ถามมาลุ้นน้ำผมอีกส่วงเสาแล้วครับ สิคือบอกพี่น้อง ปลาครับเมื่อก่อนครับ สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดยามเช้ากันครับ เมื่อคืนกับบ่หมานนะครับ ได้ปลาสามตัว หลุดไปสองตัวครับยังอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง ถ้าลุ้นกันครับเสาร์นี้สิหมานให้บ่ครับ ปลาครับ ลุ้นแรงไหลกันครับ ห้อยดึงอยู่ครับพี่น้อง อู้คือสิกินรถเหรอครับ คือสิเป็นปลาเข็งหน่อยบ่ครับ หลังนี้ก็คือเก่าครับ หลังนี้เบิดเหยื่อครับ เหยื่อยังอยู่อยู่ครับ เก็บก่อนครับ หลุดกันอีกครับ อื้อ เบื้องหลังนี่แต่ละครับพี่น้อง ดึงขั้นโกงเลยครับ คุณครับ โอ้คุณวิปุ๋ยเบิร์ดครับ อยู่ให้บ่พี่น้อง อยู่ให้บ่ครับ อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ครับ ปลาหยางบ่ครับดึงแห้งเติบอยู่พี่น้อง โอ้ปลาคอครับปลาคอ คอใส่งามอยู่ครับ ปอด อืม นี่ครับ ใส่งามเลยครับพี่น้อง ได้เก็บเลยครับ เต็มเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับจังไดก็บ่เหี่ยวเลยครับ ได้ใส่ถุงเลยครับพี่น้อง โอ้ใส่งามอยู่ครับ ไปครับไปลุ้นกันอีกครับ มันหลังนี่ก็คือเก่าครับ นี่แหละครับพี่น้อง บ่คือเลยครับ หลังนี่เสียบเหยื่อเขียดครับ จากอีหยังกินเขียดจนมุนเบิดครับพี่น้อง กระปูบ่ครับ ย้ำได้หลายหลังแห้งครับพี่น้อง กำลังได้ปลาสองตัวครับ ตัวแรกกับปลาคอครับ ตัวที่สองก็เป็นปลาเค็งน้อยครับแต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พูนครับ ขั้นทางหน้า ก็คือเก่าอยู่ครับ บ่มีอาการเลยครับ บ่มีปลาบ่ครับ ปลาครับผมขอเก็บกันครับพี่น้อง มันหลังนี่เห็นดึงหน่อยๆครับพี่น้อง พูนครับ ปลาคอใส่หน่อยครับ นี่ครับ เมื่อคืนก็ใส่ซ้ำนี่แล้วครับหลุดครับสองตัวครับ นี่ก็เก็บเลยแล้วครับพี่น้อง ใส่ปนครับ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง ปลาคอใส่ปนนี่แหละครับ หลังสุดท้ายหมานกับบ่หมานตัวใหญ่เลยครับ ซ้ำนิโป้นี่ครับพี่น้อง ตายเลยครับ เก็บก่อนครับ โอ้หากินบ่หมานเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ แถวนี้บ่มีปลาบ่ครับ ปลามันขึ้นไปเทิงเบิดบ่ เบ็ดห้าสิบกว่าหลัง บ่คุ้มค่าเลยครับ สงสาวได้ปลาสี่โตครับพี่น้อง สามโตมีที่ใสหน่อยๆครับ ปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาคอสามครับปลาคอหน่อยสองโตครับ ใส่งามตัวหนึ่งครับพี่น้อง ใส่ใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ครับ สรุปผลงานว่าได้ห้าแต้มครับห้าโตครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่หมานนะครับ จากไหนก็คลิปนี้ก็ขอลงคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่ได้ลงมาดนเลยครับ มื้อนี้มือบ่หมานอีหลีครับ ไปครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับ จังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ นี่ครับ